What the dog doing?
นะครับ คือแบบโหดจริงแอสโตเออนะครับ มีตัวเอกด้วยนะ เออ เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมาทำ challenge นะครับ เอาตัวปกเกมนะครับ ไปประจนภัยในโหมด Nightmare ที่แบบเอาตัวไปประจนภัยในโหมด Nightmare ต่างๆเนี่ย พี่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่า Original Content นะครับ หรือว่าอ่าช่องใครเป็นคนคิดก่อนนะ ระหว่างช่องคุณซีซ่ากับช่องคุณกินคุงอ่าอะไรนะจินคุงใช่ไหมชอบกินไก่อะเออนะครับพี่ก็จะให้เครดิตทั้งสองคนไปเลยละกันนะ เพราะว่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใครเป็นคนเริ่มทำก่อนนะครับ พี่ก็ให้ไปเลยสองคนเนี่ยตัดปัญหาไปจบๆนะครับ ซึ่งนะครับตัวปกเกมเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด สาม ตัวนะอ่านะครับตัวกลางก็จะเป็น Astro ยู ดี ซี นะครับหรือว่าเจ้าพี่
Yeah, boy.
Titan Camera Cat Astro ของเรานั่นเองนะครับส่วนด้านทางซ้ายเนี่ยจะเป็นหมาน้อยอัปเกรดนะครับแล้วก็ทางขวาเนี่ยก็จะเป็นเคียวเกี่ยวข้าวนั่นเองเนาะ <laughs> เออนะครับแต่ชื่อจริงๆมันคืออัปเกรดเมดคาเมล่าแมนนะแต่พี่ชอบเรียกเคียวเกี่ยวข้าวอ่ะดูดิมันเหมือนเคียวเกี่ยวข้าวจริงๆนะนี่นะครับแอตโตแล้วก็หมาน้อยนะครับแล้วก็เคียวเกี่ยวข้าวไหนว่าเคียวเกี่ยวข้าวนี่นะครับดูดิมันเหมือนเคียวเกี่ยวข้าวเลยอ่ะ <laughs> นะครับไปเดี๋ยวเราตัดไปในโหมด Nightmare กันเลยดีกว่าครับไป
Yes, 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 yes. Yes.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็นี่เลยเรียกโหมด Nightmare กันเลยนะครับซึ่งพี่ก็ขอเอาตัวฟาร์มตังมาด้วยตัวหนึ่งนะเพราะว่าถ้าไม่มีตัวฟาร์มตังเนี่ยพี่คิดว่ายังไงก็ไม่น่าจะไหวนะดูดิโอ้โหตัวต่ำสุดราคาสี่ร้อยนะครับกว่าจะวางได้ก็ wave สอง wave สามแล้วมั้งนะครับซึ่งเนี่ยเลยวางตัว <laughs> นี่เลยครับวางตัวฟาร์มตังตรงหน้าฐานเลยนะครับเอาให้มันแบบโดน stun ไปก่อนนะตัวอื่นๆจะได้ไม่โดน stun แต่ที่จริงหมาน้อยเนี่ยมันก็ไม่โดน stun นะนะครับอัปเกรด spider เนี่ยมันไม่โดน stun อยู่แล้วนะครับอ่าตรงนี้ก็ได้ตรงนี้พี่ว่าน่าจะคุ้มกว่านะครับสักตรงนี้แล้วกันอ่าเนี่ยวางได้แล้วโอ้โห wave สามก็จะวางได้ไม่พี่ลืมเปลี่ยนเสียงเกมว่ะอ๋อก็เปิดแล้วนี่ว่าอ๋อตั้งค่าแน่เลยนี่ไง Sound Effect อ่าพอ wave สี่เราก็มาวางตัวตังเพิ่มแล้วกันนะครับอ่ะวางไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นอกจากวางตัวฟาร์มตังต้องรอสักหกร้อยวิเนี่ยถึงจะวาง Maze อัปเกรดได้นะครับโอ้โหแล้วดูดิระยะคือแบบสั้นจัดเลยอะ <laughs> นักมวยเราคือระยะสั้นจัดเลยนะอุ้ยสี่ร้อยไม่พออะวางอีกตัวหนึ่งแล้วกันอ่ะสักตรงนี้อะนะครับไม่พอจริงๆวางนี่ไปก่อนแล้วกันน่าจะได้แหละเหมือนกันแต่มันตีเดี่ยวนะเออนะครับเท่าที่ดูมันตีเดี่ยวอะต้องอัปเกรดก่อนนะครับมันถึงจะแบบมีวง เอ แอล อี เพิ่มเข้ามาแต่ก็ได้อยู่เนี่ยเคลียร์เร็วอยู่นะครับโอเคระหว่างนี้ก็ฟาร์มตังยาวๆนะครับ อ่ะพี่ก็ skip เลยละกันนะครับอ่ะแล้วก็วางทางด้านของเคียวเกี่ยวข้าวตรงนี้เลยนะครับวงก็น่าจะคุ้มสุดแหละเคียวเกี่ยวข้าววางตรงเนี้ย เออเรียบร้อยนะครับ mutant ตายไปแล้วทีนี้ก็เหลือแต่ลูกกระจอกนะครับ นี่เลยนะครับน่าจะไหวนะทางด้านของเจ้าเคียวเกี่ยวข้าวเรานะครับร่างแรกยังเป็นนักมวยอยู่แต่ร่างสุดท้ายนี่มีเคียวเกี่ยวข้าวแล้วนะเป็นชาวนาแล้ว โอเคอัปเกรดก่อนเลยละกันนะครับอ่านี่ไงต่อยได้ไวขึ้นแล้วก็วงนี้ค่อนข้างจะใหญ่ขึ้นเลยนะ โอเคพี่ว่าน่าจะ skip wave ได้แล้วนะเออนะครับน่าจะไม่เป็นปัญหาแล้ว น่าจะ chill นะพี่ว่า แต่เราไม่มีตัวนั่นเลยดิตัวแบบ จวกโดนเอามาแบบรักษานะก็ไม่เป็นไรน่าจะไหวแหละนะครับขอแค่เราวาง Astro ได้นะครับเราก็น่าจะ chill นะ แต่พี่ว่าคงต้องปิด auto skip แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามอนเริ่มเลือดเยอะแล้วนะพี่ปิดก่อนดีกว่าวะเออถ้ากลัวไม่ผ่านไม่ใช่แล้วหรอก เออกลัวไม่ผ่านไงเดี๋ยวต้องเล่นซ้ำไง เออเรียบร้อยนะครับ โอเคเรียบร้อย ได้ตังมาพันสองก็ยังไม่พอวางอยู่ดีก็โอ้โหแอตโตมันสองพันห้าร้อยเลยอะนะครับแพงกว่า hyper อย่างเนี้ยก็ต้องอัพไอ้นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับอัพตัวตังไปก่อน น่าจะประมาณ wave สิบสองนะพี่ว่าน่าจะวางได้แล้วนะ wave สิบสอง อ่าได้อยู่อุ้ยโอ้โหตัวนี้บัตซอ ไฟยิงบัตซอ toilet ตัวนี้ค่อนข้างจะเร็วอยู่เนี่ย โอเคแต่เคลียร์ได้ครับไม่ใช่ปัญหาแล้วก็มีบอสมาสามตัวก็ไม่ใช่ปัญหาเหมือนกันครับน่าจะเคลียร์ได้ โอเคพี่เตรียมรอวางเลย wave สิบสอง โอ้โหยังไม่พอขาดอีกห้าร้อยครับก็ไม่เป็นไรน่าจะต้องรออีก wave นึงอ่ะงั้นพี่ก็ อ่าอัปเกรดนี่ก่อนเลยละกันนะครับ อุ้ยทำไปเล่นไปเนี่ยอัปเกรด Make Cameraman พี่ก็โหดเหมือนกันนะ <laughs> พี่ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้เลยนะนอกจากหยิบมารีวิวนอกนั้นก็ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้เลยนะทำไปเล่นนะครับมันก็โหดอยู่เนี่ยเออครับอย่าประมาทนะ ตัวมันแบบตีเร็วอยู่นะ ศูนย์จุดห้า damage ตั้ง พันห้าร้อย เลยนะ เนี่ยซอยซอยเลยโอเคเดี๋ยวพี่ skip เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าตังน่าจะพอวางนี่แหละนะครับแอสโต วางไปเลยนะครับนี่เรียบร้อยน่าจะชิลแล้วนะระหว่างนี้พี่ก็จะฟาร์มตังไปด้วยนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ wave สิบหกแล้วนะพี่คิดว่าตอนนี้น่าจะไหวแล้วนะเพราะว่าพี่อัพทางด้านของยูอ่าแอสโตเนี่ยไปขั้นหนึ่งแล้วนะครับซึ่ง damage ก็อยู่ที่ พันสี่ร้อย นะตอนนี้นะครับแล้วก็ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง เองนะพี่คิดว่าน่าจะ auto skip ได้แบบชิลๆแล้วนะครับและนอกนั้นพี่ก็จะอัปเกรด Mech Camera ไปพลางๆแล้วกันนะเพราะว่าตัวนี้พี่คิดว่าก็คุ้มค่านะครับในการอัปเกรดอยู่นะอัพไปเลยนะครับ ส่วน ยู ที ซี เนี่ย อืม ค่อยอัพแล้วกัน เพราะว่าค่าอัพแม่งโคตรแพงเลยดูดิ สี่พัน กว่าเลยนะครับ อัปเกรดเมตรน่าจะคุ้มกว่า โอ้โห มอนเริ่มเลือดเยอะแล้ว คิดว่าเราคงต้องปิด auto skip อีกหนึ่งรอบ เพราะว่าอย่าต้องเคลียร์ G-Man ก่อนนะนะครับ G-Man เลือด เก้าหมื่น เลยนะ ทำไปเล่นไปนะครับ เลือดค่อนข้างจะเยอะเลยนะ อ่าฮะ ตอนนี้ก็จะมีแต่พวกกิ๊กกี้มาแล้วนะ พวกตัวตัวประกอบนะครับ เฮ้ย ตอนนี้ตังค์ห้าพันแล้วว่ะ อ่า อัพแอตโตก่อนแล้วกันนะครับ จะได้แบบวง damage เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็มาอัพตัวตังของเราให้ตันก่อนดีไหม เราจะได้มีตังในการอัพไททัน เอ่อ ของแอสโตได้อะนะ คือถ้าเราไม่มีตังอัพนี่ก็ โอ้โห งานหยาบเหมือนกันนะครับ
What the dog doing?
โอเคฮะทุกคน ตอนนี้ก็ wave ยี่สิบเอ็ดแล้ว ซึ่งตอนนี้เราก็มีตังค์แปดพันกว่าแล้ว พออัพทางด้านของแอตโตแล้วนะ พี่ก็จะอัพไปเลยละกันนะครับ เพราะว่าเราต้องเอา damage นิดนึงอะ <laughs> นะครับ เพราะว่ามอนนี่ โอ้โห เริ่มเลือดเยอะเลยนะ ถ้าเราไม่ได้ damage ตรงส่วนนี้นะครับ พี่คิดว่าเราไม่น่าจะไหวนะครับ นะ แล้วก็นี่เลย แซนต้าเราตันไปตัวนึงแล้วนะ ซึ่งก็ wave ยี่สิบสอง พี่ว่าน่าจะไม่เกิน wave ยี่สิบสี่นะครับ น่าจะตันทุกตัวแล้วนะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ wave ยี่สิบสี่ เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไปตามที่เราวางแผนไว้นะครับ แซนต้าเราตันเรียบร้อยนะครับ wave ยี่สิบสี่ นอกนั้นพี่ก็จะเก็บตังค์นะครับ อัพทางด้านของแอสโตนะ แต่พี่คิดว่าวางแอสโตอีกสักตัวก็น่าจะดีนะครับ ให้มันแบบช่วยๆกันตีนะ เพราะว่าแบบอีกตัวหนึ่งหลับ อีกตัวหนึ่งจะได้ตีได้นะครับ อ่ะ อัพไปเลยนะครับ สองขั้น อ่า ต่อจากนี้พี่ว่าน่าจะชิลแล้วล่ะนะครับ ส่วนเมดก็วางไว้ตรงนี้แหละ ค่อยแบบขายทิ้งที่หลังแล้วกันนะครับ หลังจากที่เราเอา อ่า อัพแอสโตเสร็จนะครับ เรียบร้อยครับทุกคน ตอนนี้นะครับพี่อัพแอตโตเต็มแล้วนะ ซึ่งบอกเลยว่าขั้นนี้โคตรเท่นะครับ มีเลเซอร์ตั้ง โอ้โห สองกระบอกเลยนะ จากแกนกลางกับจากตัวเลนกล้องนะครับ แล้วก็มีปืนเลเซอร์ข้างๆด้วยนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นปืนเลเซอร์หรือว่าปืนกลก็ไม่รู้นะครับ เออ โคตรเท่ แถมตอนนี้เราได้ slow นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาด้วยนะ อันนี้คือเป็นอะไรที่ได้เปรียบมากๆเลยนะครับ นอกนั้นก็น่าจะอัพตัวตังยาวๆ เอ้ย ตัวตังอะไรอะ อัพแอตโตยาวๆแล้วนะครับ อ่ะ มันก็วางเพิ่มอีกสักตัวไปนะครับ ต่อจากนี้พี่ว่าน่าจะชิลแล้วนะ น่าจะไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอน wave ท้ายๆเลยละกันนะครับ
A few moments later.
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ wave ห้าสิบแล้วนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าชิลมากนะครับ ตั้งแต่อัพแอตโตได้เนี่ยคือแบบชิลมาตลอดเลยนะครับ เปิด auto skip ได้แบบชิลๆเลยนะ ไม่มีตัวหลุดมาเลยนะครับ ดูดินะครับ โอ้โห คือแบบโหดจริงแอตโต เออ นะครับ อวยอีก เป็นตัวอวยอีกตัวหนึ่งเลยนะ นะครับ เผื่อใครที่แบบไม่มีตัวดีๆนะครับ ก็นี่เลยแอตโตโหดจริงครับ คุ้มค่ามากๆนะครับ กับการใช้งานนะ เออ นี่ไงบอสมาแล้ว โอ้โห ชิลนะครับ วาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวนะครับ ตัวนี้ยังไม่ตันด้วยนะ เออ โอเคนะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะ แล้วก็ผ่านแบบชิลๆ ใช้เวลาไปแค่ ยี่สิบ นาทีเองนะ นะครับ ถือว่าค่อนใช้ อ่า ใช้เวลาไม่นานมากนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปหน้าล็อบบี้กันเลยดีกว่าครับ ไป โอเคฮะทุกคนเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ challenge เอาตัวปกเกมมาเล่นผ่านด่าน Nightmare ครับซึ่งบอกเลยว่าเราใช้เวลาเพียงแค่ไม่นานนะ ยี่สิบ นาทีเองนะครับซึ่งถ้าแบบเรา auto skip เนี่ยเราก็จะใช้เวลาแค่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นาทีใช่ไหมเออแต่อันนี้เราก็ปิด auto skip เป็นบางช่วงนะครับมันก็เลยกินเวลามาประมาณสัก สองถึงสาม นาทีก็ถือว่ากินเวลามาไม่นานนะถือว่าเซตนี้ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับแล้วก็มีตัวฟาร์มตังตัวเดียวนะครับที่เราเอามาเพิ่มนั่นเองเนาะส่วนตัวนอกนั้นก็เป็นตัวปกเกมณตอนนี้หมดเลยนะครับทุกคนอยากให้ทำ challenge อะไรต่อไปนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเออนะครับเผื่อจะมี challenge ไหนถูกใจพี่นะครับพี่จะได้หยิบมาทำนั่นเองเนาะแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนั่นเองเนาะในการทำคลิปต่อๆไปของพี่นั่นเองนะครับถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากๆครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
Audio Jungle.